วันนี้ถือโอกาสเลิกงานดีครับ สวัสดีครับ มาวันนี้พามาขึ้นยอดเขา อย่างที่เคยสัญญากันไว้นะครับว่า อุ้ยเสียวจัง พามาขึ้นยอดเขาตรงนี้ โอ้ย นี่ฮะ ก็ คงไม่ร่วงนะ <laughs> โอ้ ขึ้นมาบนจุด สูงของ หยองวอนแล้วนะครับ เคยสัญญากันไว้ว่า ตรงที่ จุดชมวิวนะฮะ จุดชมดาวนะที่ดูดาวอ่ะนั่นแหละ จะพาขึ้นมาวันนี้ก็ถือโอกาส เลิกงานแล้วก็ แหมพาขึ้นมาซะหน่อยกันแล้วกัน ครับกับบรรยากาศ อีกด้านหนึ่งนะของหยองวอนครับ สูงมากครับสูง เปรียบเทียบก็ เหมือนกับที่สนามกอล์ฟเก่าของ ที่เคยทำหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอาจจะสูงกว่า นะครับนี่ครับคือวิว นะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกด้าน วันนี้เมฆอาจจะน้อยอาจจะอากาศบรรยากาศอาจจะ ขมุกขมัวนะ ไม่ค่อยจะ ท้องฟ้าไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่ ที่นี่คังวอนโดครับ หยองวอน ถ้าสนามกอล์ฟของผมน่าจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนี่ฮะเนี่ย ตรงข้างล่างนี่ฮะ นี่นะฝั่งด้านนี้ก็เป็นสนามกอล์ฟเพราะว่า ถ้ามองจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนจะไม่เห็น นะครับจะเห็นแค่ ลางๆนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ก็ถือว่าโอเคครับสูง เพราะว่าคังวอนโดนี่ถือว่าเป็นภูเขาแพ็กทูซันนะครับก็อยู่ เป็นเทือกเขาราวๆเนี่ยแต่ยังไม่สูง ต้องขึ้นไปอีกครับต้องขึ้นไปประมาณแถวซกโช อะไรประมาณนี้ฮะขึ้นไปนู่นอะขึ้นไปเกาหลีเหนือไปแถวเขาแพ็กทูซานนะครับ เพราะนั้นเขาจึงจะ สูงจริงแล้วก็ ไม่สามารถขึ้นไปได้ เพราะมัน เหมือนอันตรายครับอันตราย เนี่ย ชูด้านนู้นฝั่งไหนเนี่ย น่าจะเป็นถนนถ้าจะไปฝั่งทะเล ฝั่งทะเลก็คือไปด้านนี้แหละครับ น่าจะนะประมาณนั้นนะถ้าผมคิดไม่ผิดนะ โอเค ขึ้นมาถึงสถานีดูดาวแล้วนะครับที่นี่ ก็ <coughs> อย่างที่เห็นนะนี่ทางเข้านะฮะ นี่คือทางเข้าสถานีดูดาวก็ ผมไม่แน่ใจ ตรงนี้ ค่าบริการเขาจะคิดยังไง นะครับ QR code สแกนฮาเซล คือเวลาทำการจริงๆก็เปิด เดือน 5นะครับจนถึงเดือน 12นะครับหน้าหนาวเขาจะไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นก่อนนะไม่ว่ากัน ด้านนี้มันมีที่ดูดาวครับนี่ ตรงนี้ ที่นี่เป็นที่ดูดาวสมัยก่อนนะ นี่ อันนี้ฮะ มันเป็นที่ดูดาวสมัยก่อนเขาจะดูดาวสังเกตดาวอะไรพวกนี้ เขาจะดูจากตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆกันแล้วกันนะตรงนี้ เข้ามาข้างในแล้วนะครับ จะมากินกาแฟ <laughs> มาสถานีดูดาวเพื่อมากินกาแฟนะครับ เราก็จะเห็นตรงทางขึ้น ดวงจันทร์ ดวงใหญ่มาก ทางขึ้นนะฮะก็มีที่จำหน่ายตั๋วตรงนู้นนะครับ ticket อันนี้ไปไหน อันนี้ไปไหน ไปดูวิว อันนี้ไปดูวิว นะ เรามาข้างนอกนะครับไปดูวิวตรงนี้กัน นี่ครับ ยองวอนกุน 좋다. แล้วก็วันนี้ไม่มีมาเล่นร่มเลย เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟมากิน หรือว่าจะเดินก่อน เดินดูแป๊บนึงก่อนแล้วก็สั่งกาแฟมากินกันดีกว่า นะ จะมีทางเดินนะครับ ตรงนี้เหมือนจุดที่เขาจะมากระโดดร่มกันนะฮะตรงนี้ น่าจะใช่ จุดกระโดดร่มตรงนี้นะ วิวเลยทั่วเลย สวยครับ น่าจะเนี่ยฮะกระโดดร่มกันตรงนี้ นี่ พอโดดลงไปแล้วก็จะลงไปตรงโน้นนะฮะ ลงไปตรงนู้น เป็นลานกว้าง ตรงแถวลานกีฬา เนี่ยฮะ รถคันนี้ ก็จะมี มาแล้วฮะ คนจะมากระโดดร่มนะฮะ ก็จะมีลูกค้าให้เตรียมตัวใส่ ชุดใส่ safe belt ใส่ไว้ก่อนที่จะโดดลงไปนะครับ เนี่ยมันก็จะมาคอยดู เขาจะมีบริการอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ มีการเตรียมนะครับ เตรียมจะกระโดดผมรอเวลานี้เนี่ยรอโอกาสนี้เนี่ยรอคนมา ที่จะมากระโดดร่มแล้วก็ มาสัมผัสกับบรรยากาศ ใกล้ๆแหมเพราะว่าจุดตรงเนี้ย เขาจะโดดลงไปไปถึงตรงนู้นนะครับนู้นที่เห็นนี่จุดจอดนะครับจุดจอดตรงนี้นะครับจุดจอดจุดตรงนี้ ใช่ หนึ่งคน ราคาก็จะประมาณ 80,000 90,000 วอนนะครับ เกือบ 3,000 นะครับ โดดทีเดียว ก็เกือบ 3,000 เลยทีเดียว เขาจะไม่ปล่อยให้โดดคนเดียวนะครับ ก็จะมีพี่เลี้ยงประกบหลังนะครับ น่าจะมีพี่เลี้ยงประกบหลังอยู่ เพื่อที่จะกระโดดลงไปนะฮะเนี่ยพี่เลี้ยงก็จะ ล็อก นะครับ ล็อกร่ม คู่ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีร่มติดอยู่ข้างหลังสองคนเลย น่าจะเป็นแบบ คล้ายว่าเป็นร่มชูชีพนะครับ เวลาเกิด มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับร่มตัวใหญ่นะครับ นะฮะ เขาจะวิ่งนะครับเขาจะวิ่งไปเลยครับ นะฮะเขาจะวิ่งไปเลยครับ นะฮะลงไปแล้วครับ ลงไปแล้วครับเห็นไหมฮะ เพราะว่าลมมาตอนสภาพลมตอนนี้ก็ประมาณนี้นะฮะลม ตอนนี้ก็จะชักขึ้นสูงหน่อย เพราะ ครั้งที่แล้วนี้ มีเจ้าหนึ่งลมแรงครับ ไปลงจอดสนามกอล์ฟที่ผมทำงานอยู่ <laughs> ไม่สามารถลงไปจอดตรงนู้นได้นะ เจ้านี้ก็จะขึ้นบนแล้วเนี่ย อันนี้ขึ้นบนนะ ก็ไปข้างหน้าอยู่แต่ว่า ต้านลมฮะลมข้างหน้าแรง ลมข้างหน้าจะแรงนะครับ ส่วนคนที่สองครับ เรามาเห็นจังหวะสองโดดสองคนพอดีเลย 이게 한 번에 가격은 얼마예요? 한 번 가격 얼마예요? 10만 원이요? อ๋อ ก็10 만 원นะครับ โดดครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าไม่แพงนะฮะ10 만 원เอาละครับ ดึงขึ้นก่อน เพื่อลู่ลมนะครับ คนนี้ร่างใหญ่ แล้วก็จะวิ่งลงไปครับ ชื่อผู้หญิงก็จะเสียวหน่อยนะฮะตกใจหน่อยนิดนึงนะฮะ ไปแล้วฮะนี่ฮะลมมันแรงๆก็เขาจะต้านขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะ ก็จะต้านลมเล่นลมไปเรื่อยๆครับ คือลมดึง จริงๆมันอยู่ตรงหน้าผมเองนะ เพียงแต่เขาขึ้นสูงนะฮะเขาโดดขึ้นสูงไปแค่นั้นเอง ก็จะโดดขึ้นสูงไป ส่วนคนนู้นก็จะไปนู่นแล้วฮะ ลมแรงนะครับ เจ้านี้ อ๋อแดด คนข้างหน้าเห็นไหมฮะ ข้างหน้าเห็นไหม น่าจะไม่เห็นไกล แต่คนนี้อยู่ข้างบน คนนี้อยู่บน ต้านดวงอาทิตย์อยู่นะฮะลมแรง แต่คนนู้นไปไกลละ อยู่ดีผมบอกว่าจุดตกจะอยู่ตรงนู้นนะ จุดตกจะอยู่ตรงนู้นนะจุดตก จุดลงจอดนะไม่จุดตก จุดลงจอดนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆแล่นต้านลมไปเรื่อยๆนะครับแล่นต้านลมไปเรื่อยๆนะครับ อีกคนหนึ่งไกลไม่เห็นแล้วครับ เพราะว่าสภาพอากาศวันนี้ไม่ค่อยดี สภาพอากาศไม่เปิด แค่10 มันนอนเท่านั้นเองนะครับ100,000 วอนนะครับ ในการใช้บริการในครั้ง <laughs> ใครอยากใช้บริการก็มาได้นะ